상원군 대감이 육천 조.
ใจเย็น ข้างนอกใจเย็น <laughs> สวัสดีครับ ดูได้ดู Baby Monster กันหรือเปล่า เพิ่งประกาศไปเมื่อกี้ สวัสดีครับ อืมลืมใส่ฟิลเตอร์ อะไรนะ ข้างนอกหยุมหัวกัน ใช่แล้ว สวัสดีครับ เอฟ ซี ให้มันเบลอ หรือจะเป็น อ่ะ ชัดละ เซอร์ก็อยากดู Baby Monster ก็อยาก Baby Monster ประกาศไปแล้วไง คนไทยได้สองคน เมื่อกี้นั่งลุ้นกันแบบกรี๊ดกันอยู่ข้างนอก วันนี้จะมาพูดถึงวันที่ สิบหก นี้นะครับ ที่ เอส จี Entertainment นะครับ ก็จะมาสปอยอะจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าอะไรยังไง วันนั้นก็สเปซไปแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้าง สปอยไปนิดหน่อยละนั่นนะรู้สึกว่าแสงมันมืดไปหน่อย อืมเออคือฉันคือมาเรีย <laughs> ตื่นนะครับเดี๋ยวอยากเล่นแล้วเนี่ยอยากไปแล้วเหรอ อย่าลืมมากันนะ
Day เจ็ดครับ
อ่า ได้กี่คนนะครับเอ้า
Day เจ็ดครับ อย่างแกงเออ
จริงเหรอ
อย่างแกงสรุป Day เจ็ดมันเราสร้างว่าเขาหยิบบอร์ดขึ้นมาใหม่แล้วบอก
สรุปเจ็ด
Day เจ็ดคน
จริงเหรอ ให้ลุ้นฟรีเหรอเมื่อกี้
เออ ให้ลุ้นเมื่อกี้เมื่อกี้คุณกระโดดกรี๊ดอยู่ตรงเมื่อกี้ตอนที่พาริตาได้
<laughs> นี่ครับ คุณลุงลุงนี่เชียร์เด็กอยู่
ฮะ เป็นมัมหมี่
เป็นหม่อหมี
ใช่
เชียร์น้องๆ
ใช่
คนไทยให้ก้าให้ก้าวไกล
อืมเป็นมัมหมี่
<laughs> ก้าวไกล
ไปจริงครับ
ไอ้นี่ครับ
อืม
เอ๊ะนี่ยังไม่ได้นี่บอกว่าสิบหกนี้มีเซอร์ไพรส์
อืม
แต่นี่มีเซอร์ไพรส์อีก เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีก
อืม
แต่ต้าทำ ad อยู่
อ๋อตาตาทำ
ใช
ad อยู่ตาไม่เสร็จ
่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี mini magazine เฮ้มึงมึงเฮกูทีเขาในห้องนี้มีสองคน
เอ้ เอ้
เฮ
ปาริตาได้เดแล้ว
เฮ วาริตาเฮ
พี่กุต้าได้เดแล้ว
เฮ ปักเมนกันหรือยังเมนใครครับ
หืม แท็กกุกไลน์
เออกูก็เชียร์คนไทยแบบ
อืม แต่แต่ว่าแต่ว่าชอบอายอนนะ
ทั้งสองคนนะ แต่กูว่าสองคนเก่งหมดเลย
อายอน เก่งเก่งเก่งจริงๆเก่งทุกคนแหละ
ร้องเพลงเพราะมากอืม
แต่ว่าถ้าถ้าแบบชอบเป็นพิเศษก็อายอนอะอายอนตอนร้องเพลง Dangerously อะล่าสุดอะของแซมสมิธอะ
อืม
กูเอาเข้า Spotify เลย
เชีย
<laughs> ร้องเพลงเพราะมากร้องเพลงเพราะมาก อืม
อืมอ่ะเขาบอกว่าเมนชิกิต้าเมนน้องเซฟอ๋อขอบคุณครับ <laughs> อ่า
จีก็เมนเซฟครับ <laughs> แต่ว่าเป็นเมนลุ
ไม่รู้พ่อมึง <laughs> ก็มันเป็นมินิซีรีส์ที่เอ้ยมินิเอ้ยไม่ใช่
<laughs> เฮ้ย
mini magazine <laughs> ที่เกี่ยวกับ
magazine เออ
รูปภาพที่เรา ตั้งใจไปถ่ายมาครับผมก็
เออ
อยากให้ทุกคนได้เห็น ได้
เออ
เราก็มีแบบใหม่ๆชุดใหม่ๆการถ่ายใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆมา
เออเออเออ
ให้ลุ้นกันอีก ให้ลุ้นละกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแต่ก็เหนื่อยมากเลยไปถ่าย
อือหือ
<laughs> เพราะว่าตื่นเช้า
<laughs> ใช่ช่วงนี้ตื่นเช้าทุกวันถ่ายทุกวัน
ใช่ทุกคน
อืม
อืม
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดมันแค่พูดผิดแค่พูดผิด
พูดผิดพูดผิดจริง
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุด
ๆระวังนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการแกงเพราะว่า
เออ
พูดผิดเมื่อกี้พูดผิดพูดจริง
พูดผิดพูดผิดเออ
เราจะโกหกทำไมเรา
ก็โกหกเออไม่มีอะไรให้โกหก
เออใช่ไหม เออแล้วก็
พูดไหนเนี่ย
นะหมายถึง mini magazine
อ๋อ magazine เรามี magazine นะครับ
ใช่ แล้วเราก็
ไม่ได้แจก
ไม่ได้แจกเพราะว่านี่เราจะมาบอก
ขายขาย เราขายเราขาย
กติ บอกคร่าวๆแล้วกัน spoil
เออบอกคร่าวๆก็จำที่ทุกคนเคยบอกได้เปล่าว่าอยากให้แบบใส่ฟิลเตอร์
ว่า โอเคโอเค
ที่ โหดเกินเฮ้ยโหด
อ่า
นี่กูใส่ hood แป๊บนึง
โอเค เออ ฟิลเตอร์อ่ะ โอ้ มันเปลี่ยนเสื้อละ โอ้โหจะอะไรขนาดนั้น
อืม
อ่ะก็คือ
ก็ที่เคยบอกที่ทุกคนเคยเคยขอไว้เนี่ยว่าอยากให้วิธีแบบ เอ่อกดบัตรอะมีหลายรูปแบบใช่ไหมว่ามีทั้ง
ละ
เออหนู หนูกดเร็วค่ะ
คนเร็ว
เออ
ก็มี
หนูใช้ดวงเก่งค่ะ
อ่าใช้ดวงก็มี
หนูไม่ชอบดวงหนูไม่ใช้หนูหนูชอบใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ
ก็มีแล้ว
หนูหนูหนูช่วงนี้เงินน้อยขอฟรีได้ไหมคะ
ก็มี
เรามีวิธีกดให้สี่แบบครับ
สี่แบบนะครับนั่นคือความเร็วดวง
เออ ใช้เงินแก้ปัญหาแล้วก็ฟรีใช่ก็คือ
อ่าเงินแล้วก็ฟรี แต่ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่า
แล้วบอกรายละเอียดอีกที
อะไรยังไงแต่จะ
แต่ว่ากดพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง
อืม
อืม
พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่ บอกอ g e n d a คร่าวๆในงานได้ หนูไม่มีเงินหนูรอฟรีได้ค่ะ เล่นเกมกิจกรรม
อืมนี่เดี๋ยวปักไว้
อืม
นี่นะครับปักไว้พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง
ฟรีก็มีเอ่อลุ้นดวงก็มี
ใช่
อืม ก็งานเปิดงานเปิด Entertainment นี่แหละของงานนี้ ซึ่งในงานอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถบอกได้ครับ รอบเย็นเราจะมีดูหนังกัน
ดูหนังเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆใช่
<laughs>
แต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าหนังอะไรแต่
หนังอะไรอาจจะเป็นหนังของ มาเวลอะไรแบบนี้เออ <laughs> มาฉายแบบล้อเลียนหรืออะไรแบบนี้
เอามาใส่แบบผิดลิขสิทธิ์ มีไลฟ์ไหมมีไลฟ์ครับ มีไลฟ์ให้ดูฟรีด้วยครับ เราทำ live streaming ให้ดูฟรีด้วยครับ
อ่า
เออถ้าอยู่อยู่อุ้ยน้องอยู่ลาวไม่เป็นไรเราดู
อยู่ลาว
live streaming ได้นะครับ
ใช่ครับ
ใครต้องโดดเรียนใครลำบากหรือว่าใคร
สิบหกโดดเรียนไปหาได้ไหมมันมันถามอาจารย์ไม่ได้ไหมอ่ะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าแบบยากอยากให้ดูไลฟ์อยู่ที่บ้านก็ได้
ใช่ใช่ถ้าถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรจริงๆเราไม่อยากให้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
อันเนี้ย
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ ไม่ต้องมา
โดดเรียนหรือ
ไม่ต้องมาเสียเงินกับเราเยอะ
เออ
ไม่ต้องมาเอาชีวิตตัวเองชีวิตแบบปัจจุบันตัวเองมาแลกกับเราเยอะขนาดนั้น
ใช่ไม่ คือเราก็อ่ะคือเราก็พยายาม
ดิมราคาลงมา
อ่ะดิมราคาลงมา
ทำทุกอย่างให้มันถูกที่สุดเข้าถึงง่ายที่สุด พยายาม
เริ่มกี่โมงตั้งแต่
ที่สุดแหละ
สิบเอ็ดโมงป่ะ
งานเหรอ
เออลงทะเบียน
ลงทะเบียนแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
ใช่
งานจบประมาณหกโมง ดูหนังจบน่าจะช่วงหกโมงเย็น
คือ แต่ถ้า ไว้เปลี่ยนนายกนะแล้วก็ถ้ารวยๆก็มาช็อปกับเราได้ครับช่วงนั้นอาจจะ
เออเออแต่ตอนนี้นายกเดิมอยู่ก็ก็ไม่ต้องมาใช้เงินกับเราเยอะครับเก็บเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ
<laughs> เออก็ ใช่ครับเก็บไว้เก็บไว้
ห้าร้อยบาทหนึ่งพันบาทสามร้อยบาทพวกนี้มันก็มันก็สูงแล้วเนอะ
อืม
บางคนอืมไม่ได้มีรายได้สูง
เราพยายามให้มันถูกสุดอะเอาไว้ไงแล้วเราก็อาจไม่ได้เจ็บตัวแต่
เออ เออเราไม่ได้เจ็บตัวเราไม่ได้เจ็บตัวแล้วก็ดึง
ไม่ได้เจ็บตัวแต่ก็ไม่อยากให้ใครเจ็บตัว
แล้วก็ไม่เอากำไร
อืม
เออไม่เคลียร์กำไรก็พยายามโอเค มาเจอกันอย่างได้ได้จัดงานได้อะไร
<laughs> เป็นเป็นครูโดดสอนได้ไหม
หึ เป็น
<laughs> อันนี้หนักเด็กยังไปคนเดียวนะแต่ครูไปนี่คือ
เออ
ไม่ได้ครับครู
เออ
อาจารย์ใจเย็น เลิกงานดินเนอร์ เลิกงานกี่โมง
งานเลิกกี่โมง งานจริงๆตอนดูหนังตอนเย็นน่ะ อืม ดูได้ทั้งโรงเลยนะ
อืม
โอ้โหนะโอ้โหถ้าตอนดูหนังตอนเย็นน่าจะ ขายไม่หมดเลยมั้งน่าจะหกร้อยคนเนี่ย อืม
สิบหกถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ มาแบ่งกันด้วยนะ
อืม
<laughs> ยิ้มหน้าจอ กดไงบ่อยทีอ่ะกดอ่ะบอกอีกทีมันจะแบ่งวิธีการกดเป็นสี่แบบ
เอากดยังไง
ความเร็ว
ไลน์กดในไลน์กดในไลน์
กดในไลน์นะครับมันจะมีความเร็ว
ครับ อืม
อ่ามีดวง
ครับ
มีใช้เงินแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็มีฟรีครับ
ครับฟรีอ่ะฟรีก็คือเล่นเกม ส่วนใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ย เราจะไม่ได้ขายเป็นตั๋วนะ
อืม
สิ่งที่เราจะให้ก็คือเราจะให้เสื้อผ้าส่วนตัวพวกเรา มีอยู่ไม่กี่ที่หรอก แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นมากว่าพวกนิตยสาร
อืมแต่
แต่ว่าเราจะไม่ให้เสื้อ
เรา เราจะเอาเสื้อไปบริจาคนะครับ
ใช่ครับ น่าจะมีคนที่ต้องการ
ก็คือสูตรสิบตัว <laughs> ตาย
<laughs> หมดเลย คือเราเราเรารู้สึกว่ามองว่าคนที่สามารถใช้ใช้เงินแก้ปัญหาได้ในการซื้ออะแสดงว่าเขาอะมี asset ที่แบบเป็นเสื้อหนึ่งหนึ่งแอคกดได้หนึ่งใบหนึ่งชื่อเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ
อ่า ได้หนึ่งใบเพราะว่า ชื่อจะไม่ซ้ำกันเลยครับเพราะว่าที่นั่งจะถูกล็อก
ชื่อจะไม่ซ้ำกันเลย ล็อกตาม seat เลยครับ
ใช่ครับผม
อืม เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับ เพราะงั้น
อ่า
มันจะไม่มีการอัพบัตรต่อนะครับ
ก็ ใช่
เออใน ไลน์ เซฟ จี ไหมเหรอ อาจจะเป็น ไลน์ Official เดี๋ยวขอไปดูอีกทีหนึ่งน่าจะเป็น ไลน์ Official ครับ น่าจะเป็น ไลน์ Official ของ Entertainment ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวบอกวิธีการสั่งซื้อทีต้าทำ artwork อยู่
ใช่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลงแล้วครับ
ลงให้นะ อืม
แต่ตอนเนี้ย เดย์เจ็ดคน
Day เจ็ด Day เจ็ดจบจบ
เออแต่เมื่อกี้กูก็ก็นั่งดู
เออมึงมึงเข้ามาตอน
เออ
Day ห้าไง
เออเข้ามาตอน เดย์ห้าเห็นว่าคนไทยได้สองคนก็เออดีใจด้วย
เออ เออ
แต่เราโดนแกงครับ
หวยก็ไม่เคยถูกดวงก็ไม่ดีเงินก็ไม่มีรอฟรีมีฟรีให้อยู่เล่นเกมเล่นเกมได้
กูอ่ะ ซื้อหวยมาเป็นหมื่นละกูยังไม่เคยถูกสักครั้งเดียวอะสักครั้งเดียว
ในชีวิตเหรอ
ครั้งเดียวก็ไม่เคย
นี่แหละ
เนี่ยแหละ
ชมหน้าไม่แต่เซฟจีลงคลิปเฮ้ยมีคลิปอยู่ของเดือนนี้แต่ยังไม่บอกวัน
อืมใช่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 
อืม บัตรราคาเท่าไหร่เหรอคะ ตัวธรรมดาห้าร้อยบาทค่ะ ก็จะได้ magazine ด้วยที่ไปตั้งใจถ่ายกันมา
อืม
อืมแล้วก็จะได้ คือมันไม่ได้แค่ magazine นะ เพราะมันคือได้เข้าตัวงาน Entertainment ด้วยงานเปิด ร่วมตัวงาน
อืม
ร่วมงานเปิดด้วย แล้วก็ร่วมดูหนังตอนเย็นด้วย ซึ่งดูหนังตอนเย็นน่ะ เรามีขายแยกเพราะว่ามันต้องตั้งหกร้อยคน เออ
อืม
ดูหนังตอนเย็นถ้าจำไม่ผิด ตั๋วช่วงนี้ตั๋วหนังเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบป่ะ
อืม
เราขายร้อยเก้าสิบ
อืม
ดีไหมครับ
เยี่ยมครับ
เออ
ก็
แต่ว่าตั๋วรวมอ่ะ คือห้าร้อยนะ ในตั๋วร้อยเก้าสิบอ่ะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกที แต่ว่าตั๋วแยกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ดูหนังอ่ะจะมีสองร้อยใบ เพราะว่าตอนเข้างานแรกอ่ะมันจะมีได้แค่สี่ร้อยคน แต่ตอนดูหนังเย็นอ่ะจะได้หกร้อยคน มันเลยมีตั๋วหนังแยกอีกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่มันจะงงๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีรายละเอียดบอกอีกทีหนึ่ง
เออเออเออแต่ว่าแต่ว่างานตัว magazine ที่แถม magazine ได้ all day pass ก็คือห้าร้อย
อืม
อืม
ครับ
ครับ พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับ
ขาย magazine แยกไหมคะ เจ้า
เจ้าเหรออันนี้ไม่ได้คิดไว้
เออ ไม่ได้คิดไว้ ถ้าจะเอา ถ้าจะเอาก็บอกได้ มาบอกในแท็กอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวไปอ่านแล้วแบบไปคิด
ได้
เออ ดูหนังกี่โมง หนังเริ่มช่วงสี่ห้าโมงครับ ประมาณนั้น ดูหนังอย่างเดียวก็ได้ หรือจะมางานเปิดตัวด้วย แล้วก็ร่วมดูหนังด้วยก็ได้ เราซื้อแค่ magazine ได้ไหมเดี๋ยวไปดูให้นะ
ตอนกดบัตรพรุ่งนี้เขาสอบให้เพื่อนกดบัตรก็ต้องใช้ชื่อของ
เออ เพื่อนกดได้แต่ว่าตอนลงหมายเหตุอะให้ลงชื่อเรา
แต่ต้อง อ่า ใช่
เออ กดไปหารอบงานก็ได้ เออมาแต่ไม่เข้างานมาหารอบงานก็ได้เหมือนกันครับไม่ต้องเข้างานก็ได้เราก็จะเดินออกมาหาข้างนอกงานเหมือนกันดู live stream อยู่ที่บ้านก็ฟรี
ใช่แล้วเราก็จะเดินไปที่บ้านคนดู
เข้า
live stream อีกทีหนึ่ง
เออใช่โดยการเอาอะไรวะ
ใช้ประตูโดราเอมอน
<laughs> ใช่เราก็นั่งทำอะไรเนี่ย
อ่ะ
เออจะดู live stream ฟรีอยู่ที่บ้านก็ได้จะมาหารอบงานก็ได้เราเดินไปหาจะดูรอบตอนเย็นตั๋วโอเคเราไม่ขายสองร้อยสิบราคาเออเราให้ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ค่า magazine ค่างานทั้งหมด all day pass ก็ห้าร้อยโอเคไหมครับหนึ่งทุ่มครึ่ง สุดแล้วนะเราไม่สามารถกดนี้ได้แล้วนะเราจะตุยแล้ว
โอเคหนึ่งทุ่มครึ่ง
หนังจะจบประมาณกี่โมงช่วงช่วงหกโมงครับช่วงช่วงนะ โอเคไหมดิวไหม ดิวไม่ดิว
กูด
ต่างจังหวัดดู live stream ฟรีได้เลยครับเคลียร์กล้องเคลียร์อะไรไว้ให้แล้ว อืม หนึ่งทุ่มครึ่งหนึ่งทุ่มครึ่ง
หนึ่งทุ่มครึ่งไป
ในงานอยากให้มามากๆเราเตรียม อ่ามันหูเซฟบ่นว่าเหนื่อยอ่ะ <laughs> เออเราเตรียมกันเยอะสุดๆ
เหนื่อยครับเหนื่อยจริงเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย ไลฟ์เสร็จแล้วก็ไปตุยนอนแล้วเนี่ย
หนังจบมีลงให้ดูใน YouTube ไหมครับมีแต่ว่าอีกเป็นเดือนเลยครับ
ใช่ครับ
อีกเป็นเดือนเลยแบบเป็นเดือนจริงๆนานเลยอ่ะแบบ นานอ่ะเป็นเดือนเลยครับ อืม อยากได้ magazine ขายแยกหรอ เต็มเท่าไหร่อ่ะ สองร้อยห้าสิบไหวไหมอ่ะ ไหวหรือเปล่า
มันเป็น mini magazine
ไลฟ์ตอนดูหนังไม่ได้สิแล้วก็ก็ต้องพิเศษรอบ premiere สำหรับคนที่มาสิไม่ได้สิ เดี๋ยวเราเปิดลงออนไลน์แต่ว่าอาจจะเป็นเดือนนะ เดี๋ยวรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวจีลงในเอ่อ entertainment ให้นะครับเดี๋ยวบอกแอดมินจีให้ให้ลงให้ครับ
ใช่
เออ รายงานไม่ได้ไม่เป็นไรดูย้อนหลังใน
พี่สนใจหนังทั่วประเทศไหม
live stream ได้ มีครับ
มีครับผมเดี๋ยวเจอกันสี่สี่จังหวัดครับ
มีมีลงลงหนังทั่วประเทศครับ เดือนหน้า
เดือนเดือนหน้าหรือเดือนหน้าหน้าหรืออ่ะมีแน่นอนเอาไปว่ามีเดือนว่ามีโอเค
เดือนเดือนหน้าครับ เดือนหน้าเดือนหน้ามีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สองร้อยสิบใบใช่ไหมโอเคครับได้เดี๋ยวไปเคลียร์ให้นะ นิตยสารเฉยๆใช่ไหมแบบไม่ได้เข้างานเนี้ยเหรอ ก็ได้ โอเค อืม โอเคไหมถ้าติดตรงไหนบอกนะครับ
ติดตรงไหนพิมพ์มาในแท็กนะครับผม
แท็กถ้าเอาง่ายอ่านง่ายก็แท็กในเซฟจีก็ได้
อืม
พิมพ์แท็กเซฟจีก็ได้ครับเดี๋ยวเข้าไปอ่าน อืม
จะตื่นได้ทันลงทะเบียน ทันแหละมั้งทุ่มครึ่งเลยนะ
ทาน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 อยากให้มาในงานนะหรือในงานนะ
ใช่อยากให้เจอมาเจอกันในงานเยอะๆนะครับเพราะว่า
เออมันแบบเราตั้งใจเตรียมไงเราแบบนู่นนี่อ่ะ โอนเนอร์คนนี้ดิวง่ายเออเอาเลยชิลอยากได้อะไรบอก ลงทะเบียนหน้างานได้ตลอด ยังไงวะ
อะไรนะ
ลงทะเบียนหน้างานได้อ๋อน่ะหมายถึงแบบลงทะเบียนหน้างานได้ตลอดไหมเหรอ จริงๆมาเลทได้ครับ G G บอกทีมไว้ให้ได้ครับ
อืม
ห้าร้อยบาทจำกัดใช่ไหมใช่ค่ะจำกัดค่ะแต่ว่าก็จะมีฟรีด้วยนะหรือแบบ แข่งเงินด้วยแข่งความเร็วด้วยแข่งดวงด้วย เดี๋ยวจะพยายามลงให้ละเอียดที่สุดทุกคนจะได้อ่าน
ใช่
จะพยายาม run artwork แต่ว่ากดพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มครึ่งมา space กันอีกทีหนึ่ง อืม โอ้นิตยสารเป็น mini magazine นะครับไม่ได้ใหญ่เพราะเราถ่ายกันเองเราเราเรียงคอลัมน์กันเองเราตั้งคำถามเองเรา
โอ้ไม่เยอะครับหน้าไม่เยอะครับบล็อก ใช่ใช่
เขียนอะไรกันเอง
เอาไปว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่ฮะ
เออนิตยสารไม่ได้ยิ่งใหญ่
แบบว่าอ่าทำเล็กๆเป็นแบบว่า
ลองดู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 เออลองทำดู
ของสะสมของสะสมลองดู
บัตรดูหนังได้ magazine ไหมได้ครับอ๋อดูหนังตอนเย็นเหรอหนังไม่ได้ครับถ้าซื้อ all day ตัวห้าร้อยก็จะได้ magazine ครับแต่ถ้าดูหนังตอนเย็นเฉยๆเดี๋ยวมาบอกอีกทีใน
เดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวมาบอกเออ
เออเออแต่ว่าเอาเอาใครมาไม่ทันก็ไม่ต้องเออเออเออ
เออ เดี๋ยวเรารีบแจ้งแล้วกันครับผม โอเค very good นะ
สิบหกนี้จ้ะ
งานวันที่สิบหกนะครับที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเริ่มต้นลงทะเบียน สิบเอ็ดโมงนะครับกดบัตรพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอ่าอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวมีรายละเอียดแจ้ง
โอเค
โอเคนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์แจ้งอีกทีหนึ่ง
โอเค
ก่อนแบบกดบัตรกันก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นด้วยแล้วกัน
อืม
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ได้ เดี๋ยวรีบลงแอดให้นะครับ ดูหนังกี่โมงประมาณ สี่ห้าโมงครับผม เจอกันเจอกัน ถ้าใครที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็เจอกันอีกนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอ
เออใครไปสิบเก้ายี่สิบบ้างเนี่ย
เออใครไปสิบเก้ายี่สิบบ้าง
ใครไปสิบเก้ายี่สิบบ้าง ใครไปบ้าง เจอกันนะ ถือนิทันนะไปต่างจังหวัดนะ
ใช่ สิบเก้า เรายังไม่มีอะไรลงน้ำเลยแบบที่แบบไม่ไปดำ
ไม่ได้ซื้อเลยว่ะ
ใช่ใช่
เชื่อ
รอเลย
เดี๋ยวไปซื้อเสื้อแขนยาว
อืม เดี๋ยวน่าจะเล่นนาน
อืม ตื่นเต้นอ่ะกูอยากกูอยากเห็น ตัวหนึ่งในงาน อยากเห็นตัวหนึ่งใน ที่มันจะต้อง ในวันที่สิบหกอ่ะ
ทีมเจอสิบเก้า
ที่มันจะสิบเก้าโอเคครับ
ได้ครับ
จ้างเซฟกดเอ่ยเซฟกดเร็วอ่ะ
แต่ รอบแล้วกดไม่ทันนะ
มีมี YouTube มี แต่ง มีรถรอบเที่ยงไหมมาเองมาเองได้มาเองได้ มาเอง
มาเองได้ไม่ติด
มาเองได้ไม่ติด เวลาไป มีเพิ่มเวลาให้ไหมกดไปไม่ทัน อืม เอางี้ได้ไหม ชวนเพื่อนมาให้ครบหนึ่งหนึ่งรถบัสอะห้าสิบคน
อืม
เราสามารถเลื่อนเวลาให้ได้
อืม
ถ้าสมมติแบบมีมีเพิ่มทีมอะ
ถ้าแบบทำแก๊งทำแก๊งที่แบบเออไปด้วยกันห้าสิบคน
ทำแก๊งมาแบบ เนี่ยห้าสิบคนเนี่ย
เราสามารถล็อกเวลาได้แต่เราเธอก็ก็ต้องคุย
ขอไปเที่ยง แต่ถ้าหนึ่งคนไม่สามารถจริงๆแต่ถ้าห้าสิบคนมาขอไปเที่ยง
ก็ต้องคุยเออใช่ใช่
ขอไปสิบเอ็ดโมงลงเวลาพร้อมกัน ได้ทำให้ได้ เราหวยงวดนี้สู้ๆขอให้ถูกหวยนะครับ เจอกันฮะกับการเปลี่ยนนายกครั้งใหม่
ใช่ครับแล้วเราจะรวยขึ้น ได้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลงแอดให้โอเค
โอเค